สวัสดีทุกคน ฉันดอลล่าร์วันนี้ฉันก็จะพาทุกคนไปว่ายน้ำของแรกที่เราต้องมีคือถอดเสื้อออกก่อน แล้วกระโดด วู้ อื้อหือเก่งไหมครับทุกคน ดูซิกแพคดอลล่าร์สิ เห็นไหมทุกคน การว่ายน้ำดอลล่าร์นี่ว่ายน้ำเก่งมากเลยถ้าใครชอบฝากกดไลค์ด้วยนะฮะอาฮีฮีฮี สำลักน้ำตายมั้งเนี่ย
Tilu eta terangkanlah,
Tung tang tung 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 tang tung tang tung tang tung tung tang tung.
eta terangkanlah, eta jiwa yang berkabut, ampunilah.
โอเคทุกคนวันนี้อยู่ผมสกายวันนี้เรามีแอดออนที่มีชื่อว่าอวตารนะครับผม จิ๊บ จิ๊บ จิ๊บจักอีจักอี ทำอะไรวะเนี่ยเฮ้ยโอเคเอาเอาจริงๆจังๆแล้ว วันนี้เรามีแอดออนที่มีชื่อว่าอวตารนะครับผมเออ แอดออนนี้เป็นส่งอนิเมะแล้วก็เป็นหนังใช่ปะมันฉายแบบอนิเมะแล้วก็เป็นหนังด้วยใช่ปะเออส่งอวตารเนี่ยเดี๋ยวถ้าใครไม่รู้จักนะผมเดี๋ยวผมจะขึ้นรูปให้ดูนะครับผมตรงนี้เลยปิ้ง ประมาณนี้ผมโอเคพอจะนึกออกไหมเออไอตัวหัวนิ่งๆอ่ะคุณดู โอเค เรามาดูกันดีกว่าผมว่ามีอะไรบ้างนะครับผมโอเคเข้ามาส่งฟังก์ชันอวตารครับ ส่วนอวตารนี้ผมเพิ่งดูไปแค่ส่วนของหนังเองนะครับผมส่งพวกอนิเมะนี่ผมยังไม่ได้ดูเลยนะครับผมโอเค กดไปฟึบมีอะไรไหมเออโอเคมาละนี่ เต็มเลย yes โอเคส่วนของที่มีผมมีส่วนของคาคัมภีร์ คาคาพีคาคัมภีร์อะไรวะเนี่ยเรื่องของคัมภีร์ผมนี่ไม่ไม่รู้เรียกถูกหรือเปล่านะครับผม โอเค เหมือนคล้ายๆเบรีเลยอะไรเนี่ยโมโมด้ามันมันไม่ใช่ภาษาอังกฤษนะครับผมเป็นส่วนของภาษาเอ่อโปรตุเกสหรือเปล่าไม่รู้นะครับผม โอเคส่วนของคัมภีร์อันแรกครับผม what มันทางไงวะดู ฮึบ จงออกมา คัมภีร์เอา what ไม่มีอะไรออกมาตอนล่างงง โอเคส่วนผสมเจ้านี่ไม่ทำอะไรได้บ้างวะเนี่ยเอางงงง ไอ้พวกนี้ข้ามไปก่อนแล้วกัน โอเคส่วนคาถาที่มีก็มีส่วนคาถาเอออะไรวะเนี่ยลมเหรอ น้ำแข็งอ๋อผสมคาถาน้ำแข็งครับผมน้ำแข็งฟืบอือหือก็ฟืบฟืบไปตายเขาเจ้าแข็ง เออรู้จักเปล่าเอาคี นี่เอาเอาคีของจริงผู้สืบทอดพลังของเอาอาโคคีอาโออีเออ นี่เจ้าแกะมองดิอือหืองงเลยดิ งงเลยดิมันไม่ตายเหรอวะเจ้าแกะ What เป็นไปไม่ได้ ที่เจ้าแกะมันยังรอดชีวิตมาได้เนี่ย Epic นี่มันโหดยิ่งกว่า อาร์ โอ คีอีกแล้วเนี่ย โอเคสมมติของเออลมไปอันนี้คาถาลมไหมอ๋อไม่ใช่คาถาน้ำโอเคคาถาน้ำเอ้ยดิดิมาสิเศษน้ำนะ infinity อ่ะเออไม่ต้องไปซื้อน้ำให้เปลืองตังค์นี่ปลายังงงปลายังงงน้ำมาจากไหนจิงจอกทำอะไรอะแอบมองทีนะจ๊ะอันนั่นแน่จะดักกินเจ้าเออปลาหมึกหรือฮึเพราะไม่ได้ดักจริงๆโอเคส่วนผสมคาถาไฟแมกมาอู้เยี่ยเยี่ยปั๊บปั๊บปั๊บคาถาไฟของจริงเจ้าจิงจอกไปตายซะจิงจอกเก้าหางหรือไปไหนแล้ววะเอ้าสมชื่อได้เป็นจิงจอกเก้าหางอ้าวอยู่นู่นนี่วะแกนี่หลบได้เนียนจริงๆไปตายซะ ทรมานสัตว์ทรมานสัตว์ในในทรมานสัตว์อู้ไม่ถึงจังวะคนดูอ้าวหายไปไหนแล้วเอาจะบอกน้ำตาลแล้ว จิงจอกจิงจอกชุบแป้งทอดเกมส่วนผสมของเจ้าคาถาดินคาถาดินหรือไม่ก็คาถาเออคาถาดินนั่นแหละเออนี่ขว้างดินออกไปว่ะเอาว่ะเอาว่ะคาถาดินอุ้ยไม่โดนเลยอืมโคตรแม่นคาถาดินนี่ไงโอ้โหทีเดียวเตกมันยืนด้านบนได้เปล่าวะไม่ได้โอเคแล้วจะเอามันออกไงวะโอเคสร้างบ้านเลยแม่งเลยนี่คาถาดินสร้างบ้านนี่รู้จักเปล่าบ้านไม่สร้างไม่ได้ปีประมาณนี้แล้วผมดูไม่เอาออกไม่ได้แล้วนะครับผมเนี่ยดูจบแล้วโอเคสมมติของคาถาลมครับผมปับนี่แล้วก็ปิวไปซะปิวไปซะบินไปซะบินบินแค่หมูบอกตูทำอะไรผิดบินไปซะนี่เคยเปล่าหมูบินได้โอเคถ้าเราไปมันเป็นส่วนของคาถาคาถาคาถาคัมภีร์คาถาอะไรนั่นแหละคาถานี้คืออาจจะหมดหน่อยครับผมถ้าใช้ปุ๊บนี่พื้นหายหมดแล้วผมฟึบเป็นไงโกงเกินดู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 อือหืออือหือโกงเกินดูดิดูดิไม่ทำโอ้โหทำลาย bedrock ได้มันจะเกินไปแล้วนะดูดิหาไดมอนด์ดิเอาหาไม่ได้เฉยเลยไปตู bedrock ยังหายอ่ะโอ้โหโหดยิ่งกว่าพระเจ้าโอเคส่วนผสมคาถากระดาษดินชิปอีกแล้วหรือเปล่านี่น่าจะคาถาดินครับผมแต่เป็นแบบบล็อกแบบเป็นบล็อกวางบล็อกอะฟึบนี่คาถาดินนะผมปึ๊บฟึบนี่ที่จริงเราไม่ต้องเราก็ไม่จำเป็นมันอยู่แล้วเนาะคือดินแม่งเต็มเซิร์ฟแล้วเนี่ยเออขุดตรงไหนมันก็ได้หมดแหละเออโอเคส่วนผสมของคาถาลมหรือว่าคาถาอะไรวะเนี่ยคาถาน้ำลมอู้อู้นี่เป็นส่วนของคาถาสายฟ้าผม Thunder โอ้โคตรโหดเลยนึกว่าเอเนลผมนึกว่าเอเนลเจ้าหมูอู้กับพี่ซอมบี้เลย อืมไปตายซะ ไปตายซะ ใครสั่งให้กลายเป็นพิกซอมบี้ฮึ พระเจ้าลงโทษแก อืมไม่มีทางรอดหนีไปได้ ไปตอนซะ อุ้ยแหลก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  โอ้โหตอนล่างงง โอเคเขาเข้าประมาณนี้นะผมคนดูส่วนมันเป็นส่งเงินนะผมอันนี้เป็นส่วนของเงินนะครับผมโมราถ้าที่ผมดูอวตารมานะครับผมคืออวตาร ไม่ใช่คนดิคนธรรมดาคนหนึ่งก็สามารถใช้ท่าได้หนึ่งท่าใช่ปะคนดู ใช่ไหม เออแต่ส่วนของพวกอวตารนี่มันจะใช้ได้หลายท่าผมไม่ใช่หลายท่าดิ น่าจะใช้ได้ทั้งหมดเลยป้าคนดูเออเท่าที่ผมดูมานะผมแต่ผมดูแค่ส่วนของเออหนังอย่างเดียวนะครับผมแต่ผมแต่ผมยังไม่ได้ดูส่วนของ movie เลยไม่ใช่ movie ส่วนอนิเมะเลยนะผมทำอะไร งง โอเค นี่เป็นส่วนธาตุดินหรือเปล่าผม เอ้ามันใช้ไงอ่ะ อือ งง เดี๋ยวลองปรับเป็นซอฟต์แวร์ดูก่อนนะครับผมก็ใช้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะโอเคลองแปลงร่างกันเป็นส่งอวตารกันดีกว่าผมคนดูแปลงร่างดอลลาร์แปลงร่าง ฟึบนี้ดอลลาร์กลายเป็นส่งของอวตารเป็นที่เรียบร้อยแล้วผมดู <laughs> นี่ดอลลาร์แล้วโคตรโหดดูดู นี่ดอลลาร์ดอลลาร์ก็ยังใช้ไม่ได้อยู่ดีอ่ะอืมแล้วคัมภีร์คัมภีร์ใช้ได้หรือเปล่า ใช้ไม่ได้แล้วผมคนดูจบแล้วโอเคเข้าประมาณนี้ประมาณนี้ผมคนดูเขาเข้าประมาณนี้เลยนะครับอู้ดูเก่งในดอลลาร์สิ นี่ <laughs> ไม่ใช่แล้วไม่ใช่แล้ว โอเคเราได้ส่งของตีคมมาผมก็ส่งของจัมบูแล้วก็ส่งเออเสริมเกาะครับผมประมาณนี้ผมส่งของ ดอลลาร์ร่างอวตารผม ใช้เวลาเล่นไม่เงี้ย โอเคจะมาส่งอวตารสองผม ฟุ่ม ดอลลาร์แปลงร่าง โคตรโหดอู้ดอลลาร์ ตอนนี้ก็ดอลลาร์สามารถลงน้ำได้แล้ว ไม่มีวันจมน้ำไม่ได้ผมคนดูนี่เอาได้ส่งจากนี้มาแล้วผมส่งของเออ night vision แล้วส่งของค คอนไดรพาวเวอร์ นี่ดอลลาร์สามารถว่ายน้ำได้แล้วโดยไม่สำลักน้ำตายเหมือนปลาน้อย นีโม่ <laughs> ใช่ไหมเนี่ย เราใช้เราใช้เจ้านี้ได้ไหม ยังไม่ได้เหมือนเดิมโอเคเรามาเปลี่ยนเป็นทรงของ อันต่อไปเอามาทรงของเจ้านี่ครับผมสร้อยคอ สร้อยคออวตารหรือเปล่านี้ไม่แน่นะผมลองดู เออ อ้าวก็แค่เพิ่มเลือด ไม่มีอะไร ไม่มีอะไรจริงๆอุ้ยมันมีคนมาจะเอาใช่ไหม จะสู้กับดอลลาร์ใช่ไหมดอลลาร์อวตาร มาดิวิ่งหนีดิ วิ่งหนีเลยวิ่งหนีเหรอ ดอลลาร์ไม่ให้อภัย นี่ไงนี่ไง ดอลลาร์ไม่ให้อภัยบอกแล้วคิดจะมาสู้กับดอลลาร์คิดผิดแล้ว โคตรเถื่อนเลยโอเคแล้วมาดูส่วนของกระถาครับผมไม่ใช่กระถาในส่วนของพวกไข่ครับผม อะไรวะเนี้ยมาโอเคไข่ที่เพิ่มมาประมาณหกฟองครับผมมีส่วนของเจ้านี่ผมอันแรกโอเค อันแรกผมไม่รู้ชื่อนะครับผมโอเคฟึบนี่ตัวอะไรอะ อ๋อนี่น่าเป็นเออ ฝั่งเดียวกับเอาอะของ มันชื่ออะไรอะอวตารเหรอมันชื่ออะไรผมจำไม่ได้ผม น่าจะฝั่งคนดีหรือเปล่านะผมหน้ามันคุ้นๆนะเออถ้าผิดก็ขออภัยด้วยนะครับผมโอเคส่วนส่งซูโกะครับผม นี่ ซูโกะอันนี้ก็น่าจะเป็นเออผู้ควบคุมธาตุไฟใช่ไหมเออหรือเปล่านะโอเคหรือเปล่าตลอดผมโอเคคือไม่ได้ดูนานมันลืมหมดอะโอเคส่วนผสมของโมโม่ครับผม โมโม่นี่เอ้ย เฮ้ยอย่าหลังเกสัตว์ดีแม้มันเออควบคุมธาตุไฟจริงๆด้วยคนดูเห็นไหม ผมเดาถูกด้วย เฮ้ยอย่ารังแกสัตว์ดีไอซูโกะซูโกะ รู้มันเป็นฝั่งชั่วหรือฝั่งดีปะ แต่ขอดูมันก่อนแบบหนึ่งขอดูมันก่อนว่าเป็นไงมันเป็นแบบ ห้าดี ด้วยคนดู ดูซูโกะดิ เอา เอา อีกซูโกะนี่ก็ยิงยังเลยเนาะมาลองใหม่โมโม่ นี่ผมมาดูเอ้า ดูท่าเดินมันดิ ประมาณนี้ส่วนของโมโม่ครับผม โอเคส่วนต่อไปเป็นส่วนของเออเจ้านี่ครับผม ฟึบ อุ้ย อูธาตุดินเหรอ ส่งธาตุดินว่ะคนนี้เอาเรื่องว่ะ อุ้ยผมพี่เป็นไรคนดู ผมพี่แกเป็นไรอะ <laughs> ผมพี่แกเป็นไรสงกรารครอบหรือเอ้ายิงไฟก็ไม่ออกเนาะ ยิงดินก็ไม่ออกโอเคต้องเป็นต้องตัวนี้ครับผมนี่ นี่ควบคุมธาตุลมหรือเปล่าผมเนี่ยเอาเอาเอา เอา เอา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 ติดอะไรวะเนี่ยอือ โจมตี เอาพี่แกเป็นไรวะ เอาวิ่งหนี นี่นี่เห็นไหมมันนะโจมตีโจมตีโจมตีสิ เอ้าไม่โจมตีอีกเนาะ คือตัวส่งอาปะผม นี่ นี่น่าจะเป็นส่วนของสัตว์ของอวตารนะผมไอ้คนที่มัน ควบคุมอวตารนะคนดู ประมาณนี้นะผมคนดูนี้โอเคแล้วขอขี่มันก่อนนะครับผมแซนเดอร์นี่ มาดิ มาดิบินได้ด้วยครับผมคนดูไม่ใช่บินนี่ถือว่ากระโดดไหม โอ้ยเอาเรื่องว่า โคตรเท่ นี่ผมส่วนของสัตว์เลี้ยงของอวตารเป็นไงกระโดดกระโดด โตสิปะนี่โคตรเท่ โหดเกินดูนี่แบบโคตรโหดอ่ะเออนี่ชนะหมู่บ้านของอวตารอ่ะทำร้ายหมดเลย เออเราไม่มีพลังของอวตารนี่ว่ะลืมไป <laughs> จบแล้ว โอเคผมคนดูคร่าวๆก็ประมาณนี้นะผมส่งของเจ้าแอออนอวตารนะผมนี่ โอเคถ้าใครชอบก็ฝากกดไลค์กดไลค์กดแชร์กันด้วยนะครับผมเอาไว้เจอกันคลิปหน้านะครับ See you next time ครับผมบ๊ายบายครับ yeah แมว